เมียนขามเบิดอันนั้นขามแปรหัวซื้อเตะได้
ที่รับ ชม อยู่ทางบ้านนะครับต้องเข้ามาชมใหม่นะครับคือเหลี่ยมนี้คือข้ามหัวแปรเฉยๆเมย์เลยเตะให้
เมียขามเบิด
อ๋อ ถ้าข้ามฟรีอ๋อเมย์ข้ามฟรี
แมน
ฝั่งนู้นข้ามหัวแปรอ๋อโอเคครับรับทราบครับเหลี่ยมนี้คือฝั่งนู้นต่อเหลี่ยมให้เมย์นะครับข้ามหัวแปรฝั่งเมย์ข้ามหมดข้ามแปรข้ามฟรี เมย์แปรข้ามฟรีฝั่งนู้นข้ามหัวแปรนะครับเดี๋ยวแจ้งเหลี่ยมให้ทราบอีกครั้งนะครับ
เฮ้ยเมเวทหมุนเบอร์หนึ่งแล้วเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์หนึ่งแล้ว
ถ้าเดียวบ่อย ไม่ถ้าเดียวบ่อยเก่งกว่านี้อีก
ไม่ถ้าหัวแปรมาเลยบอกไม่กลัว เด้อ บอกถ้าหัวแปรมาเลยบอก โอ้แดงมา
2-3นะครับ
แดงคือชนะนั่นได้วะ
เสิร์ฟไปขาขวาครับเขาบอกฝั่งนู้นเวท
ตัวชนะไม่กระดานได้ลงเฟซดูวะ
ถือว่า ดีกว่าปีศาจนะครับเห็นขานอกกระซิบมาตรงนี้
ไป ทำแล้วก็ทำไป
เกี่ยวครับมาดูเอาโยกครับ ตีขาขวาลูกนี้ครับโอ้โหมีโยกก่อนนะครับ
โอ้เต็มปากว่า
ทักทายพม่าหยองนะครับ แล้วก็พี่ดินคนเดิมนะครับกีทาดาสันทัศน์นะครับทักทายทุกท่านนะครับเข้ามารับชม เหลี่ยมนี้คือโอ้โหลูกเสิร์ฟนะครับหวังผลจริงๆนะครับลูกเสิร์ฟของเดินสายฝั่งหนุนมวยซุ่มนะครับ เขาบอกชื่อเน็กเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าเน็กนะแต่บางคนก็บอกว่ามาจากลาดพร้าวบางคนก็ว่ามาจากอ่อนนุชนะครับมาจากไหนไม่สำคัญถ้าคุณชนะคุณก็ได้ตังค์4-2ครับโปรเมครับน้ำลายสงสัยพ่นไม่ออกแล้วครับเพราะว่าเงียบเพราะว่าเจอเวทใหญ่ เมแปรข้ามฟรีฝั่งนู้นข้ามหัวแปรให้ พม่าเดินมาเล่นฝั่งโน้นกระซิบผมได้เล่นติดกับป๋าอ้วนนะครับป๋าอ้วนสงสัยจะโดนอีกถ้าแพ้เมแพ้ พม่าพักหลังมาก็อยู่เมืองไทยนานรู้เยอะเสียเยอะ เก๋าเกมนะครับ มาดู ลูกเสิร์ฟของเมน้ำลายนะครับ ดูเมเป็นคนที่เสิร์ฟดีแต่ว่าเอ้าชมยังไม่จบเลยสวัสดีครับพี่ มา ลูกเสิร์ฟ มาดูลูกเสิร์ฟเมน้ำลาย โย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 ป๋ามาเลี้ยงเบียร์แล้วโยโย่ป๋ามาเลี้ยงเบียร์แล้ว สวัสดีป๋านะ <laughs> น้ำลาย พี่อย่าใกล้มันนะมันผ้ามันไม่ค่อยปิด ผ้ามันผมกลัวโควิดผมไม่ได้กลัวอย่างอื่นไม่กลัวหรอกกลัวโควิดมันเดินสาย มาละ8 สนามต้องกลัวมันไว้ก่อน ถ้ามันติดอะบอกก่อนเลยพังพินาศหมดแล้ว วงการตะกร้อสายเถื่อนน่ะ ไม่รู้มันยังไม่ไปตรวจเลยอ่ะ ฉีดยาไม่รู้8 เข็มยังเอาไม่อยู่เลยไม่ต้องไปฉีด2 เข็มหรอก8 เข็มไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่าเทียบโย เอายังไงครับเมียน้ำลายครับพ่นไม่ออกครับเจอเวทใหญ่ครับโดนสวนครับเอาแล้วครับเมน้ำลายวันนี้ฟรีครับฝั่งนู้นข้ามหัวแปลงให้ เจอเวทใหญ่มันก็เล่นยากนะครับแต่ก็ คือเจอเวทเล็กเราต้องหยอกเล่นได้ครับ เหมือนเราครับเจอเก่งบ้านมะขามอย่างนี้ครับมันขาสั่นนะครับเล่นไม่ออกเลย ถ่ายทุกท่านนะครับเข้ามารับชม104ท่านขอบคุณนะครับเข้ามารับชมขอคนละ1ไลค์1แชร์ฝากกดติดตามด้วยแต่ก็เดี๋ยวเมย์ข้ามฟรีฝั่งนู้นข้ามหัวแปรให้ ฝั่งนู้นเดินสายมวยซุ่มเสือไปครับดูการรับลูกก่อนเขาบอกว่าเบียดดีกว่าปีศาจไม่รู้จริงหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเอาเกี่ยวขาขวาครับขาไม่ถนัดลากไปไหนครับวิ่งป่าลาบเลยครับตียาวไปมุมครับเอาครับ
ดีกว่าที่ใส่พวกไม่ขาหัก
เอาครับยังไงครับมาดูหัวก่อนดูครับโอ้โห หัวนรกชัดๆ เทพโยถามบอกชื่อไม่บอก ห้ามบอกชื่อเขาบอกเฮ้ย ตกใจหมดนึกว่าลุกล้ม
เน็กคือเน็ก
ชื่อเน็ก เน็กอ่อนนุชเหรอพี่
ขอนแก่น
อ๋อมาจากขอนแก่น โอ้มันหลายคนบอกผมทั้งมาจากขอนแก่นทั้งมาจากอ่อนนุชทั้งมาจากลาดพร้าวเย็ดเชี่ยวไหนกันแน่เห็นว่าผมไม่รู้จัก <laughs> โอ้ปวดหัว
68
แจ้
แต่มาจากไหนไม่สำคัญคุณชนะคุณก็ได้ตังค์
ไก่แจ้จำได้แต่เฟซเดียวปทุมอะไรอย่าง
มาจากบาบิดอมาจากบาบิดอ
เทพโยบอกไก่แจ้ไม่เคยจำชื่อนักกีฬา
จำได้ตั้งแต่นั้นแหละคนเดียวแหละจำได้ละไม่ธรรมดา
<laughs> ครับ ดู
จำได้แต่นั้นแหละเจ๊คนเดียวเลยแหละ
เขาบอกว่าเทพโยสู้ไม่ได้จริงเหรอเทพโยสู้ได้ไหม
ขอราคาแปะ
<laughs> เห็นไหมเทพโยบอกขอราคาอย่างเดียวก็ตีดูครับดูเกี่ยวครับลูกนี้ครับไปไหนร้านค้า
เดี๋ยวโยขอราคาอย่างเดียว
เทพโยขอราคาอย่างเดียวเทพโยบอกติด1 ใน 10นี่ติด1 ใน 10นี้หมายถึงเก่ง1 ใน 10
ฝากบอกปีศาจหน่อยแปรข้ามปีเขารับให้ฝั่งนู้นอ่ะ
เหรออ๋อไม่ได้แปลข้ามฟรีอ๋อแปลข้ามฟรีปีศาจกล้าไหมฝั่งนู้นแปลข้ามฟรีเขารับให้
ไม่ต้องไปเตะเพชรเสียซอย
เทพโยบอกไม่ต้องไปเตะไปเกษมซอย10ดอกติดอ่าง
นี่
พูด
แม่น
เทพโยบอกมานี่เขาก็เตะให้แล้วแปลข้ามฟรี
เข้ามาถึงที่แล้ว
เขามาถึงที่ <laughs> เทพโยบอกมาถึงที่แล้วมาตรงนี้เขาก็เตะให้ปีศาจ มาเลย แปลข้ามฟรีเขารับให้ปีศาจ ตีแต่ก็หูก็อยู่
ไปสี่แต้ม
เฮ้ยโอ้ตีรู้เวทอีก <laughs> ปีศาจเอาไป4 แต้มจริงเหรอตี
สี่แต้มรีบมาเลยขับรถไปจากความผักเลย
เฮ้ย จริงเหรอต่อปีศาจ4เลยเหรอ
สี่แต้ม
โอ้ปีศาจตีบอกว่า4 แต้มปีศาจมันดูอยู่นะ
เริ่มไม่รับซ้ายนะ
หาตังก่อน <laughs> ปีศาจบอกหาตังแป๊บ ปีศาจพี่ชาติก็อยู่เอากับพี่ชาติได้พี่ชาติสวนผักอยู่
อะไรปีศาจ
พี่ชาติก็น่าจะหมด <laughs> หมดกับปีศาจแล้วสวนผักเอ้ยไม่ใช่สายสาม น่าจะหมดด้วยกันนะป๋าอ้วนก็ยังหมดเลยแผลเหลือเฟือ ยกให้หลวงพี่ป้างอ่ะ หลวงพี่ป้างบอกเขาเตะ 3,000 ปีศาจบอกแต้งบอกว่าเขาเตะแค่ 2,000 ที่ไหนได้ตัวเองอุ้มพิเศษอีก 1,000 พอแพ้ <laughs> แพ้ก็ต้องหมดธรรมดาว่าเหลี่ยมใส แพ้อะไรนะเยาหมิงหรืออะไรผมก็ไม่จำคนไทยแต่มันชื่อจีน
ผมไม่รู้อ่ะผมรู้แต่ว่าป๋าชาติไม่ออกตัวไม่แต่บาทเดียวเล่นมา2,000อ่ะ
กินเต็มมันก็ต้องจะออกดิ
นี่ครับปีศาจออกจากบ้านไม่ได้ครับเพราะว่า
คิดว่าเต็มอ่ะ
12-8เนาะไปออก
12-8
ไอเหลี่ยมวันเสาร์ดิเหลี่ยมวันเสาร์นี่เลื่อนไปก่อนนะ
พี่ชาติบอกเอาครับเปลี่ยนข้างฝั่งนี้เดินสายเปลี่ยนข้างมวยซุ่ม โยกครับแล้วก็แทงไปโอ้ลูกนี้เหลี่ยมดีเหลี่ยมจัดนะครับ ตอนนี้นำ7-4นะครับ นี้เดินสายนะครับเน็กเดินสายมาจากขอนแก่นมาจากอ่อนนุชบ้างลาดพร้าวบ้างครับไป
ที่ 2-1คือมาต่อแจ้อ้วน
เติบไม่ข้ามครับโกหกแอดมินเห็นว่าแอดมินไม่รู้จักนักกีฬา
โชคที่ว่าเขาเตะ
พม่ามานั่งรออยู่ปีศาจมานั่งรอแอดมินอยู่เนี่ยมาดูดิกินแอดมินไปเมื่อวานเนี่ยมานั่งรออีกแล้ว จะผมวันนี้จะส่งใคร วันนี้รู้สึกว่าเจ็บขา ยังไงครับเทพโยต่อพม่าหน่อยเทพโย นั่นไปจีบให้หน่อยมานั่งรอแล้วนะ
นี่
ไปจีบไปเล่นนี่ 3-1
3-1
3-1โอ้ยกโบกมือเลย <laughs> เทพโยต่อ 3-1 พม่าฟังไทยรู้เรื่องบอกไม่เอาเทพโยจีบเดียว
เทพโยเทพโย พี่ถ่ายให้จีบให้เนี่ยข้ามหัวแปรเซตหนึ่งข้ามฟรีเซตหนึ่ง
บะ
เกี่ยวหลังเท้าอีกเซตหนึ่งไปบอกพี่ศาสตร์ด้วยฟังโจทย์ก่อนดีอย่าเพิ่งพูดสวนดิ
ยังไงครับ ตี โอ้โห
แต่ว่าให้เสิร์ฟเซตนอกทั้งสองเซต เซตนอกแหละครับปีศาจรู้เวทเขาดี
อันนี้วิทย์
แปรถ้าแปรข้ามฟรีทุกสนามเขาเตะให้
พม่าวิทย์หรือเปล่า
ข้ามหัวแปรหัวแปรน้องเขาไม่ถนัด
พม่าวิทย์หรือเปล่า บอกว่าคนชนะอยู่ต่อเลย <laughs> น่าจะเป็นพม่าวิทย์หรือเปล่ามาไวๆเลยถ้าเป็นพม่าวิทย์นะ คนชุมแพครับสุวิชัย เสียเต้ยบอกขอบคุณมากครับคนชุมแพเขาขอนแก่นใช่ไหม ถ้าเป็นชุมแพน่าจะขอนแก่น บ้านเดียวกับ
บ้านเดียวเลยแต่ก็เขาซ้อมสนามเดียวกันทุกวันจำหน้านักกีฬาไม่ได้เลยตาย
เสียเต๋าหรือเปล่า
ได้ 2-1ที่ละ 2-1 2-1 เลยว่า 2-1เตะว่า2-1
เน็กชุมแพแจ้ขอบคุณมากครับ ป๋าสงัดนามมนตรีนะครับให้ข้อมูลมา หน้าผมดูหน้าหน่อยครับพม่า <laughs> พม่าไอ้แลมบ้าต่อได้แลมบ้าต่อได้จริงๆเตะออกมาแลมบ้าไหม2-1อ่ะ
ให้ เนี่ย
แลมบ้าเตะไหม
เนี่ย เนี่ย
มันมองหน้ามันฟังไทยน่าจะไม่ค่อยชัดเจน
ไอ้แบงค์ไงแบงค์เคยเดียวกับน้องไอ้เมื่อปีกายไง
ไอ้แบงค์โดนเหรอ ครับมาดูครับเดินสายโอ้ลูกนี้สุดยอด
แล้วบอกตีหัวไปเป็นเจ็ดเค
เขาบอกว่าเน็กชุมแพนะครับ
เตะไหม2-1เตะไหม2-1
เน็กขอนแก่น
เออก็ยังว่ามันจะคนเจ็บมาเลย
สวัสดีพี่ไพฑูรย์ ไม่ใช่ไพฑูรย์ครับ ไพบูลย์คนนี้ นึกว่าไพฑูรย์ปากาลนังไม่ใช่อันนี้ไพบูลย์นะครับอ่านผิดขออภัยด้วย นะครับ ทักทายชาเอบะนะครับ ไปเรื่อยๆครับสวัสดีขอคนละ1ไลค์1แชร์ ครับให้ข้อมูลมา เทวันจอมภาษีนักตะกร้อไม่ค่อยจำหรอกชื่อจำได้แต่ผู้หญิงนมใหญ่ๆเมียคนอื่น เทวันจอมภาษีแซวมาอันนี้มันยังไง อันนี้ก็จำได้ดิของแบบนี้มันต้องจำแม่นดิเทวันไม่จำอย่างอื่น คนไหนนี่เราต้องจำบ้าง นักตะกร้อไปจำทำไม ครับ เอาพี่โชวิทก็มาครับนี่พี่โชวิทเสียโชวิทนี่ พี่โชวิทหาเหลี่ยมกับปลาเล็กหน่อยซ้อมไปปลาเล็กมาทั้งทีหาเหลี่ยมหน่อยตีกับพม่า 2-2 นั่นไว้นั่น 2-2 สู้ ตีจีบให้หน่อยตีนั่นน่ะคนแก่น่ะจะมาเตะแต่กับแอดมินพม่าไป ตี จีบไปพี่โซนิกจีบไป ปลาเล็กนั่นน่ะ พม่าน่ะเตะได้เชื่อผมดิ ปลาเล็กนี่กับพี่ชูวิทย์ไม่เป็นตะกร้อนั่งอยู่นี่เซียนไฮโลนั่นน่ะ ถ้าไฮโลมากับแกดิ ไม่เตะเยอะซ้อมคนแก่ไปจีไป ท่านมาเตะถ้ามาม่าไม่เตะมันไล่กลับบ้านไป จะไม่ให้แอดมินต่อ 2-1 อย่างเดียว ไม่เป็นไรก็อีก
น้อยบอกเตะ1,100เตะ1,100เตะได้1,100เตะได้
แค่ชวนเล่นๆบอกว่าเน็ก มาซุ่มกินแต่ไม่รู้จักอะไรนะเนียว ไม่รู้จักเนียวโคราช ก็เรียบร้อยดีสิครับอ๋อเนียวโคราชใช่ไหม นิก บอกว่าเน็ก มาซุ่มกิน <laughs> ใช่ครับคนไหนไปซุ่มกินเขาแต่ไม่รู้จักนักกีฬาไม่รู้จักเวทนักกีฬาก็หมดได้นะครับสมัยก่อนแอมหนองแขมแอมเถียงเหนียวไปอ่อยกินอยู่ที่สนามแถวแถวเดี๋ยวก่อนนะ แถวแถว เดี๋ยวผมนึกก่อนแถวแถว แถวแถวสนามไม่เอ่ยสนามนะผมจำไม่ได้แอมไปอ่อยกิน ปรากฏว่าเจอของแข็งนะครับเจอต่อฝั่งนู้นก็อ่อยกินแอมต่างคนต่างอ่อยกินกันปรากฏว่าแอมเสร็จนะครับ เห็นเขาพูดกันนะครับ เสือไปครับยังไงครับโปรเมน้ำลายพ่นไม่ออกครับเพราะว่าเจอเวทใหญ่กว่าแต่ก็ยังดีนะครับ ที่ใจกล้านะครับ
ก็ อย่ามาเตะพูดในไม้กระดูกกระดานแพ้ลมแดงอยู่เลยเมื่อกี้ไหนพูดเลย
4-11 นะครับแพ้ไม่เป็นไรถือว่าเจอเขาเก่งกว่าถือว่าใจกล้าขอชมเชยขอชมที่กล้าลงสนาม ครับฝั่งนี้ต่อเหลี่ยมให้ข้ามหัวแปรก็จริง นะครับถ้าเจอเวทดีกว่ามันก็จะเล่นยากนะครับเพราะว่า ตามเชิงนะครับเราเจอมวยที่เก่งกว่าเราเล่นยังไงเราก็ต่อยเขาไม่ลงนะครับ เขาถีบไว้ถีบไว้อย่างนี้ก็เข้าไม่ติดนะครับ ถึงคุณจะตัวใหญ่แค่ไหนคุณเจอมวยที่เก่งกว่าคุณ ต้องแพ้เหลี่ยมเขานะครับ นี่มวยนะเปรียบเทียบเป็นมวยไทยนะ อย่างสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ เจอมวยวัดเนี่ยเข้ายังไงก็เข้าไม่ติดเลยครับถีบหน้าด้วยถีบเล่นหยอกเล่นนะครับเข้าไม่ติดนะครับคุณจะใช้แรงยังไงคุณก็สู้ไม่ได้เพราะว่า แพ้เชิงนะครับสามารถพยัคฆ์อรุณเนี่ยโอเคครับ แพ้โปรเมแพ้ไปได้4 แต้มนะครับ
แอดมินผมจะ
พี่คาราบาว เหลียเฟือ พี่เล็กคาราบาวบอกมันมายังมันมายังนู่นดอตะกร้อโชว์อยู่นู่นพี่เล็กคาราบาว5มากกินปีศาจไป 2,500 เมื่อคืน ปีศาจไปหมดวันนี้ไปหมดสาย3พี่เล็กคาราบาว เดี่ยวอะไรกับแพ้ไก่แจ้เมื่อคืนไม่เห็นเหรอเตะฟังกันก็900อย่าให้แกไปเดี่ยวใครเลย ต้องไปจีบเองไป โอเคครับเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเข้ามาชมใหม่เดี๋ยวเทพโยจะเอาคลิปนี้ไปลง YouTube นะครับสวัสดีครับ